สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ ไอตื่นมาด้วยบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากว่าหิมะมันตกเยอะขนาดนี้ แล้วมันตกตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ตื่นมาก็หนาปึ๊ดเลย
40 เซนติเมตรได้หรือเปล่า สุดยอดเลยนุ่นหลังคาบ้านคนข้างล่าง ทุกคนดูสภาพหิมะวันนี้จ้ะ เยอะกว่าเมื่อวานนะ อันนี้ความสูงน่าจะประมาณฟุตหนึ่งแล้วล่ะ ไอกำลังจะไปทำงานนะคะทุกคน พี่ขุนจะขับรถไปส่ง แต่ตอนบ่ายเนี่ย บ่ายวันนี้หิมะจะตกลงมาอีก พี่ขุนก็เลยบอกว่า ไออาจจะต้องเดินกลับบ้านเองตอนค่ำเพราะว่า รถอาจจะไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าอากาศมันก็ไม่ได้หนาวนะ อยู่ประมาณ-1 -2ประมาณนี้ นะคะ ปากซีดเลยใช่ไหมนี่ ยังไม่ได้ทาลิปเลยเมื่อวานทำกระเป๋าใส่เครื่องสำอางหาย <laughs> ไปแล้วทุกคน เย้ ดูสิจะออกไปยังไงก่อน ดูกองหิมะสิทุกคน โอเค ไปละ
Om det går att köra så gör jag det.
Ja.
Lilla kort.
Vi får se. De kanske jobbar under dagen idag. Men om det kommer i eftermiddag så kanske de inte hinner göra.
Nej.
โอ้
ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไอถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 7 เลยนะคะ แล้วก็ ไอก็จะถ่ายหิมะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสก็จะถ่ายเก็บไว้นะคะ จนถึงตอนเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะว่า <laughs> บรรยากาศตอนค่ำๆของวันที่ 7น่ะมันจะเป็นยังไง
เมื่อวานนะคะ ที่ไอทำ ถุงใส่เครื่องสำอางหายอ่ะ ไอไม่ได้เอาออกไปวางที่ไหนทุกคน แต่อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าเป้ของไออ่ะมันเล็กใช่ไหมไอก็มีทั้งผ้าพันคอมีทั้งหมวก อาจจะแบบดึงผ้าพันคอออกมาหมวกออกมาแล้วแบบไอตัวกระเป๋าเครื่องสำอางเล็กๆอะค่ะมันก็เลยหล่นหายไปด้วย ซึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่าของมันเยอะ เมื่อวานแล้วไอก็รีบวิ่งขึ้นรถไฟเพื่อไอกับน้องต้อยอาจจะเจอกันนะคะ เพราะว่าคือน้องต้อยเนี่ยอายุครบ 50 ปีเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้ว แล้วเราไม่ได้เจอกัน เพราะว่าด้วยเวลามันไม่แมทช์กันนะทุกคน ทีนี้พอมันได้เวลาด้วยความแบบนัดกันแบบเร่งรีบมากไอก็เลยบอกไปไอหยุดแค่เมื่อวานวันเดียวเนาะ นั่นแหละทุกคนไอก็เลยไปกินข้าวไป แบบ เจอกันคุยกันเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่นแหละไอก็เลยอยากจะซื้อดอกไม้ ไปฝากน้องนะคะ ก็เลยทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมด เพราะว่าก่อนที่จะเจอน้องอ่ะ ไอทำงานเลิกค่ำด้วยทุกคน มันประมาณนั้นแหละ มันก็เลยแบบเป็นเหมือนแบบเบลอๆสติสตังค์ไม่อยู่กับตัวเองหรือเปล่า คือด้วยความเร่งรีบนั่นแหละ เนาะ เมื่อคืนนะคะ ตอนประมาณเกือบเกือบ4 ทุ่มพี่ขุนก็พาขับรถออกมา แล้วก็ไปตามดูตามจุดต่างๆ ที่พี่ขุนเขาขับรถไปส่งไอที่สถานีรถไฟตรงใกล้ๆบ้านใช่ไหมก็ไปเดินดู ทุกคน ตั้งแต่ไอคิดได้ว่าไอลืม กระเป๋าเครื่องสำอางนะคือตั้ง1 ชั่วโมง หลังจากที่มันอาจจะหายไปแล้ว1 ชั่วโมงแล้วไอคิดได้เลยแล้วก็เปิดกระเป๋าเอาไม่มีก็เลยโทรมาบอกพี่ขุนว่าเออลืมกระเป๋าเครื่องสำอางไว้ที่ไหนในบ้านหรือเปล่าให้พี่ขุนช่วยหา ก็คือสรุปมันไม่มีไงเมื่อคืนนี้ก็เลยพากันขับรถออกไปตามจุดที่เราจอดรถมันก็ไม่เจอค่ะ มันคงจะมีคนเก็บไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังมีความหวังว่ามันหล่นอยู่แถวๆที่จอดรถที่อีเกียนะคะ เผื่อว่าถ้ามีลูกค้าคนไหนเก็บได้นะส่วนใหญ่เขาก็จะเอาขึ้นไปข้างบนนะคะเอาไปฝากไว้ที่แถวแถว customer service ที่ไอทำงานอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ วันนี้ก็ <laughs> เป็นอีกวันที่เร่งรีบนะคะ ชีวิตปีนี้มันจะเป็นยังไงทุกคนทำไมมันเป็น เออเออตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไอจะให้ดูหิมะ ในระหว่างทางไปทำงานนะคะ ใกล้จะถึงแล้วทุกคน วันนี้ขับ ได้ช้า ขับช้าไปเลยนะ ขับเร็วไม่ได้เลย ถนนสายหลักนะคะ สายนี้แล้วก็ถนนด้านนอกนะคะ เป็นถนนมอเตอร์เวย์ตัวนั้นเขากวาดตักหิมะไปแล้วนะคะ แต่ถนนที่เราขับออกมาจากหมู่บ้านเราอ่ะ คือยังไม่ได้ตัก นะคะ แล้วหิมะข้างในคือเยอะเยอะมากๆนะคะ เป็นศูนย์รวมของ หิมะไปทับถมอยู่ตรงนั้นนะคะ มันเป็นหลุมๆอยู่ <laughs> Hur mår du พี่ขุน
Ganska bra.
Ganska bra โอเค เวลาเลี้ยวนี่เราก็ต้องค่อยๆเลี้ยว เพราะว่าไม่งั้นรถมันจะปัด ตำรวจจะออกมาไหมล่ะ หรือจะใครเราไปก่อน เราไปก่อน darling เราขับไปก่อน โอเค Han blinkar nu
De ska ta honom.
อ๋อ Han som är röd
Mm.
อ๋อ โอเค Vad gör han då?
กองหิมะ กองเท่าภูเขา นี่แหละ ทุกคนดู นี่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 เขากำลังตัก เขากำลังตัก
Han gjorde den, det var inte så bra. Han körde ut här.
อ้ายยายโอ้ยโอ้ยริมทางก็เขาตักขึ้นมาเนาะ อันนี้ทางคนเดินนะ แต่ว่าตรงที่อยู่ตรงซอยบ้านอะเยอะกว่านี้อีก เนี่ยเดี๋ยวจะจับให้ดูนะ เนี่ยดูความลึกของหิมะ ครึ่งน่องอะปุกปุยไหมสุดยอดเนาะฟรึบความเยอะ เละตุ้มเป๊ะไปทั้งเมือง ตอนนี้0 องศานะ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ดีกว่า ให้ตาเดชมารับครึ่งทาง ฝั่งขวานี่ร้านซูชินะ แต่ไม่อร่อย อันนี้คือเขาตักแล้วก็พะเนินเทินทึกกันไว้ แต่ถ้าถามว่าความหนาของมันอยู่เท่าไหร่ก็ประมาณ เกินฟุตหนึ่งนะ <laughs> ดูหลังคา ความหนาของหิมะ หิมะเริ่มตกมาอีกแล้วทุกคนประมาณช่วง6 โมงเย็นนี่แหละ แต่รอบนี้เป็นหิมะที่เดี๋ยวนะ ชื้นนิดนึงหรือเปล่า ใช่ใช่ มันเป็นหิมะที่ค่อนข้างที่จะชื้นค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมันอยู่ประมาณ0 องศา
เดี๋ยวนะ ไอจะดูว่ามันจะค้างอยู่ที่มือหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ตกมาแล้วมันก็จะเป็นน้ำเลยอ่ะ ใช่ แต่ทุกคนดูหิมะที่มันกองอยู่ตรงขอบของไม้ระแนงอะค่ะ มันสูงกว่าเมื่อเช้านะ ก็เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแบบสภาพไหนนะคะ ไออาจจะต้องออกจากบ้านเช้าหน่อยนะคะ แล้วก็คงจะต้องเดินไปทำงานพรุ่งนี้ เพราะว่าขับรถไปไม่น่าจะรอดนะคะ
จากที่สายตาที่ไอมองอะตรงหมู่บ้านไออะเหมือนว่าหิมะมันจะหนากว่าที่อื่นทุกคน เหมือนหิมะมันมาสุมอยู่ที่เดียวอะค่ะ แล้วเวลาเขาตักหิมะเขาจะเอาตรงหมู่บ้านเราน่ะเป็นอันดับรองๆ เพราะว่าเขาจะเอาตรงที่มันเป็นเส้นหลักก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นบางทีเราขับรถออกไปอะรถมันปัดไงทุกคน ปัดซ้ายปัดขวายิ่งเวลาเลี้ยวนี่โอ้โหต้องเลี้ยวแบบเบามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอคิดว่าพรุ่งนี้ไอก็ต้องเดินไปทำงานแหละนะคะ ก็สงสารคนที่ทำงานที่ตักหิมะนะเขาทำงานหนักมากเลย เมื่อสักครู่นะคะ ตอนที่ไอกำลังปิดไฟจะนอนน่ะนะคะ ก็ประมาณ 3 ทุ่ม เขาก็ตักหิมะกันอยู่เลยค่ะ